สุดยอดมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ แปดสิบเก้า โห นี่เนี่ยเหรอสนามต่อสู้ มันคือการต่อสู้อะไรกันนะ นี่เจ้าไม่รู้เหรอว่าเพิ่งมีสัตว์ตัวขาวดำตัวน้อยกับเด็กสาวคนหนึ่งได้มาสร้างสนามต่อสู้ขึ้นที่นี่ ใช่ใช่สัตว์ตัวขาวดำตัวนั้นได้กระโดดไปมา อารมณ์เหมือนไม่รู้ว่าต้องการอะไรกันแน่ และตอนนี้เด็กสาวกับเจ้าสัตว์ตัวขาวดำตัวนั้นกำลังจะได้ต่อสู้กัน ทุกคนก็เลยจับตาดูอยู่นี่ไงล่ะ กล้าเข้ามาสู้กับข้าหลิงป่ายงั้นเหรอดีมากข้าขอรับคำท้าเจ้า นะนั่นมันอะไรกันนะมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยถุงใหญ่ใบนั้นมันคืออะไรกัน และทำไมของกินมันเยอะขนาดนี้ล่ะ เอาล่ะเตรียมพร้อมเริ่มได้ สู้เขาเร็วเข้าเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กกินเก่งมากเลยนะ ดูนั่นสิเขาเคี้ยวกระดูกเข้าไปแล้ว นานมากนะที่ไม่ได้ดูการแข่งขันที่ดุเดือดอะไรขนาดนี้ นี่มันอะไรกันเนี่ย จินข้าพร้อมแล้ว ตอนนี้เจ้าพร้อมแล้วหรือยัง อืม เจ้าแน่ใจนะ แน่นอนสิ สองชั่วโมงถัดมา เจ้าว่ายังไงนะลัวชีมีแผนที่ล่าสัตว์งั้นเหรอ พี่ตู้เหมอข้าเข้าใจความรู้สึกของพี่ แต่ว่านี่มันเป็นความจริงนะ พวกเขาได้รับแผนที่นั้นไปแล้วก็จริง และรู้ถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วล่ะ พี่ตู้เหมอข้ารู้อยู่แล้วแหละ เมื่อการล่าสัตว์เมื่อปีที่แล้วน่ะ พี่ได้ลำดับที่เจ็ดพวกมันก็อยู่ในลำดับที่เก้าและลำดับที่สิบข้าจำถูกใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วเหรอถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งข้าก็ไม่แพ้พวกเผ่าหลัวเลยล่ะ แต่ถ้าหากจะเล่นแบบนี้ล่ะก็ การล่าสัตว์นั้นจำเป็นต้องใช้กำลังในการล่าอย่างมาก แต่การหาเหยื่อก็ใช้เวลามากเช่นกัน ข้าคิดว่าไม่ใช่แค่พวกมันแต่มีหลายคนที่ใช้วิธีแบบนี้ พี่ตู้เหมิงข้าว่าปีนี้พวกเราเสียเปรียบแน่ ก็นักน่ารังเกียจสิ้นดี พี่ตู้เหมิงถ้าอย่างนั้นพวกเราก็แอบไปดูแผนที่นั่นแล้วเราก็จดมันไว้สิ นี่เจ้าตู้เหมิงมันจะทำอย่างนั้นกันเหรอหยานจินก็บอกไปแล้วนี่การแข่งขันครั้งนี้เราจะต้องมีความยุติธรรม หากการแข่งขันนี้มีการละเมิดมีการเล่นตุกติก มันก็เหมือนกับการเดิมพันนะสิ ใช่แล้วแหละข้าจะไม่ยอมให้เกมนี้เป็นแค่การพนันแน่ ใช่แล้วล่ะข้าจะไม่ยอมเสียเปรียบฝ่ายเดียวแน่ แผนที่นั่นข้าต้องการมัน ข้าคิดว่าหญิงสาวคนนั้นน่ะ ในการแข่งขันครั้งนี้ นางต้องเล่นเพอุบายแน่ ใช่แล้วล่ะข้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แน่นอนว่าการแข่งขันล่าสัตว์ครั้งนี้ต้องมีแต่นักรบผู้กล้าหาญและหลักการในการแข่งขันนั้นต้องมีความยุติธรรม ผู้เข้าแข่งขันทุกคนล้วนแล้วมีแผนที่กันทุกคน มีแต่พวกเจ้าสองคนแหละที่โง่เขลาอยู่ไม่รู้ว่าแผนที่นั่นคืออะไร ดูเหมือนจะมีหลักการใช้ได้นะเฮ้ด้วยความพยายามของพวกเราการที่จะได้แผนที่ล่าสัตว์มานั้นเราจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเจ้าไม่ต้องพูดแล้วล่ะพวกข้าเข้าใจหมดแล้วเจ้าจะมาเสียประโยชน์ให้พวกข้าเปล่าๆแบบนี้พวกข้าก็ไม่สบายใจหรอกนะถ้าอย่างนั้นก็รับศิลาแดงนี่ไปสิฮ่าฮ่าแผนการของเจ้านั้นหลังจากที่เราได้ไปต่อรองพวกเราก็ได้รับศิลาแดงมามากมายอืมไม่เลวนี่แต่ว่าจินถ้าหากพวกเราทำอย่างนั้นมันจะไม่เป็นการทำลายความยุติธรรมของเกมงั้นหรอใช่ใช่ใช่แล้วในฐานะที่ข้าเป็นนักรบดารูนะข้าทนไม่ได้หรอกนะที่จะต้องมาทำลายความยุติธรรมแบบนี้เอ๊ะ ดังนั้นพวกเราจึงต้องขายแผนที่ให้ผู้เข้าร่วมการล่าสัตว์ทั้งหมดทุกคนให้ทุกคนได้รู้ว่าในแผนที่นั่นมันมีอะไรบ้างทุกคนมีแผนที่ล่าสัตว์ทีนี้เกมมันก็จะยุติธรรมขึ้นมันจะต้องแบบนั้นแหละพวกมนุษย์ยุคหินนี่ช่างอ่อนไหวง่ายจริงๆแค่ผลักเบาๆพวกเขาก็ล้มลงอย่างง่ายแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาการโกงของพวกเขาได้ และทีนี้ทุกอย่างก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของข้า จิ้นแย่ละสิข้าไปได้ยินเรื่องใหญ่มาลัวชีเพิ่งบอกข้ามาว่าการล่าสัตว์คนที่แข็งแกร่งที่สุดในปีนี้ไม่ให้ก้าวหมาป่าแต่ว่าเป็นคนจากเผ่าหลู่เขามีนามว่าหลู่เจียง หลู่เจียง ไม่เลวนี่เจ้ายังพัฒนาขึ้นได้อีกนักรบที่มีความสามารถมันฝึกฝนการต่อสู้นั้นยิ่งนับวันยิ่งหาได้ยากอากูรูเผ่าหมาป่าหิมะท่านอากูรูไม่ใช่ว่าท่านออกไปข้างนอกงั้นหรือครับก่อนที่ข้าจะไปข้ามีบางสิ่งอยากจะบอกกับเจ้าเจ้ายังคงคิดเกี่ยวกับการล่าสัตว์ในครั้งนี้ใช่ไหมเจ้ายังคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมข้าถึงให้เจ้าเข้าร่วมการล่าสัตว์ในปีนี้ข้าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ท่านอากูรูคงจะมีแผนใช่ไหมครับฮ่าฮ่าเจ้าเด็กนี่ถ้าข้าไม่บอกเจ้าเจ้าคงจะรอถึงปีหน้าเลยงั้นเหรออืมที่จริงก็เพราะว่ามูดากานะมูดากางั้นเหรอครับ ตามหลักแล้วมูดากาจะต้องเลือกชนเผ่าเมื่อโตแล้วปีนี้จะเป็นการล่าสัตว์ที่สมบูรณ์เจียงเจ้าก็โตมากแล้วแหละเจ้ามีความสามารถเจ้าจงเลือกที่จะไปอยู่ในแคว้นใหญ่เพื่อฝึกฝนความสามารถของเจ้าเถอะในการแข่งขันล่าสัตว์ในวันพรุ่งนี้จงตั้งใจทำให้ดีเถอะคนหนึ่งนั้นเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์ส่วนอีกคนนั้นเป็นนักรบดารูที่มูดากาได้เลือกด้วยตัวเองการล่าสัตว์ในปีนี้นั้นจะต้องดุเดือดแน่นอน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับ ก็ต้องขออภัยที่ต้องจบเพียงเท่านี้ แล้วก็อาจจะรู้สึกค้างกันและรู้สึกสั้นนะครับ เนื่องจากว่านี่คือตอนล่าสุดพอมาปุ๊บผมก็รีบทำให้ทันทีเลยนะครับ เพราะงั้นมันอาจจะค้างหน่อยแล้วก็สั้นไปนิดนึงนะครับ ถือซะว่าคลิปนี้สั้นเดี๋ยวคลิปเย็นนั้นเดี๋ยวเรามาอีกเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องสุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติการนะครับ นี่คือตอนล่าสุดแล้วนะครับ ไม่มีตอนมากกว่านี้ละสำหรับตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ผมสังเกตมานะครับ จีนจะลงทุกวันอังคารแล้วก็ลงทุกวันเสาร์ไม่รู้ว่าเขาลงอาทิตย์ละสองตอนหรือว่าช่วงนี้เขาแค่เร่งเฉยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าผมฟิกวันได้ว่าอ๋อเขาลงประมาณนี้ทุกวันทุกวันจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าเรื่องนี้จะมาทุกวันไหนรวมแปลแล้วนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่อีกทีครับ สวัสดีครับ